กล่าวร้าย ทำลายคุณของผู้อื่นให้เสื่อมเสีย เป็นเหตุให้เขาแตกมิตรกัน จนได้รับความทุกข์เดือดร้อน ถ้าข้าพเจ้าพูดส่อเสียด กล่าวร้าย ทำลายคุณ และมิตรของผู้อื่น เป็นเหตุให้เขาได้รับความทุกข์เดือดร้อน โปรดจำไว้ว่า ข้าพเจ้าคือคนชั่ว คนเลว ขอให้กรรมส่งผลเต็มเพดาน ข้อสาม ข้าพเจ้าจะไม่พูดคำหยาบ คำรุกราน ด่าทอ ให้ผู้อื่นได้รับความทุกข์เดือดร้อน ถ้าข้าพเจ้า พูดคำหยาบ คำรุกราน ด่าทอ ให้ผู้อื่น ได้รับความทุกข์เดือดร้อน โปรดจำไว้ว่า ข้าพเจ้าคือคนชั่ว คนเลว ขอให้กรรมส่งผลเต็มเพดาน ข้อสี่ ข้าพเจ้าจะไม่พูดคำเพ้อเจ้อ โปรยประโยชน์ ทำให้ผู้อื่น เป็นทุกข์เดือดร้อน ถ้าข้าพเจ้าพูดคำเพ้อเจ้อ โปรยประโยชน์ ทำให้ผู้อื่น ได้รับความทุกข์เดือดร้อน โปรดจำไว้ว่า ข้าพเจ้าคือคนเหลวไหล ไร้สาระ ขอให้กรรมส่งผล เต็มเพดานอ้าวสาธุไหนสาธุเนี่ย สาธุ สาธุหรือสาธุ ไหนว่าใหม่ได้สาธุหรือสาธุ อ่าสาธุถ้าสาธุแล้วแปลว่าอะไรชั่วละชั่วละ ทุแปลว่าชั่วนะสาธุแปลว่าดีละชอบละ อ่าทีนี้ก็มาดู นะครับมิลินทปัญหาต่อจากคราวที่แล้ว ถึงหน้าร้อยยี่สิบสี่นะ ความจริงมันต้องไปไกลกว่านั้นแล้วมั้ง ไปก็หน้าสองหน้าเองหาได้ อ่ามาดูข้อต่อมานะ ท่านพระเจ้ามิลินก็ตรัสถามว่าดูก่อนพระนาคเสน เจตพูด เจตพูดมีหรือไม่ พระนาคเสนทูลตอบว่าขอถวายพระพร เจตพูดคืออะไร คือสิ่งที่สิงอยู่ในกาย ซึ่งเป็นผู้บัญชาให้ตาดูรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส กายแตะต้อง ใจรับรู้ประหนึ่งเราอยู่บนปราสาทนี้ เมื่อจะดู จะฟังอะไรทางไหน ก็ให้เปิดหน้าต่างไปดูไปฟังทางนั้น ถ้าเป็นอย่างพระองค์ตรัส นะ ถ้าเป็นอย่างพระองค์ตรัสเปรียบเทียบ ก็ได้ความว่า เจตพูดบัญชาให้ตาดูรูปก็ได้ฟังเสียงก็ได้ เป็นอันว่าทางเดียวใช้ได้ทั่วไป นะทั้งดูทั้งฟังเป็นต้น เปรียบเทียบก็ได้ความว่าเจตพูดบัญชาให้ตาดูรูปก็ได้ให้ฟังเสียงก็ได้เป็นอันว่าทางเดียวใช้ได้ทั่วไป นะทั้งดูทั้งฟังเป็นต้น ไม่ใช่อย่างนั้นสิเธอ อาตมาภาพขอทูลถามพระองค์ นะก่อนว่าเช่นเขาเทน้ำผึ้งลงในอ่าง จนเต็มแล้วให้คนลงไปนอนอยู่ใน อ่างแต่ปิดปากเสีย ขอถวายพระพร ผู้นั้นจะรู้ได้หรือไม่ว่าน้ำผึ้งนั้นมีรสหวานเพียงไร รู้ไม่ได้สิเธอ เพราะเหตุไรขอถวายพระพร เพราะลิ้นของผู้นั้นไม่ได้ลิ้มรสน้ำผึ้ง พระดำรัสเปรียบของพระองค์ เบื้องต้นไม่สมกับพระดำรัสเบื้องปลาย แล้วพระราชาก็ว่าข้าพเจ้าไม่สามารถจะโต้ตอบ กับเธอ ขอเธอจงอธิบายให้ฟัง พระนาคเสนจึงถวายวิสัชนาว่า อาศัยรูปกระทบตาเกิดความรู้ขึ้น เรียกจักขุวิญญาณ อาศัยเสียงกระทบหู ความรู้ ก็เกิดความรู้ขึ้น เรียกโสตวิญญาณ อาศัยกลิ่นกระทบจมูก ก็เกิดความรู้ขึ้น เรียกว่าฆานวิญญาณ อาศัยรสกระทบลิ้น เกิดความรู้ขึ้น เรียกว่าชิวหาวิญญาณ อาศัยโผฏฐัพพะกระทบกาย เกิดความรู้ขึ้น เรียกกายวิญญาณ อาศัยธรรมเกิดกับใจ เกิดความรู้ขึ้น เรียกมโนวิญญาณ ลำดับนี้ธรรมคือผัสสะ เวทนาสัญญาเจตนา นะครับ วิตกวิจารก็เกิดร่วมกันกับ ขณะเมื่อวิญญาณเกิดขึ้นนั้น อชอบแล้ว พระราชาว่างั้น เนี่ยท่านก็ว่าแค่นี้ ลักษณะของมิลินทปัญหาจะไม่ลงรายละเอียดมากนักนะครับ เนี่ย เรามาดูคำถามนะ พญามิลินก็ถามว่าเจตพูดเนี่ย สิงอยู่ในร่างหยาบนี้ ท่านใช้ศัพท์เจตพูด เจตพูดเนี่ยเป็นศัพท์นะครับ ที่ใช้ในช่วงพญามิลินประมาณปีพศหนึ่งพันห้าร้อย แต่หากนับย้อนไปสมัยพุทธกาล เขาจะใช้ศัพท์ว่าชีวาตมัน ชีวาตมัน อันเป็นศัพท์ตลาดในอินเดียชมพูทวีป เป็นที่รู้ทั่วถึงกันไป ไม่ว่าลัทธิไหนลัทธิไหนก็เชื่อว่า มีกายละเอียดสิงอยู่ในกายหยาบนี้ ชีวะบวกอาตมันไง ชีวะแปลว่าชีวิตอาตมันแปลว่าตัวตน ตัวตนที่แท้จริงของชีวิตไม่ใช่กายหยาบแต่เป็นกายละเอียด ซึ่งสิงอยู่ในกายหยาบนี้ และชีวะตมันจะเป็นอมตะนิรันดร์กาลไม่รู้จักตาย ส่วนกายหยาบนี่ตายแล้วตายเล่าชาติแล้วชาติเล่า พอกายหยาบตายชีวะตมันไม่ตาย ลอยออกจากร่างแล้วไปหาที่เกิดใหม่ พอไม่ได้เกิดใหม่เป็นหมูหมากาไก่เดรัจฉานเป็นเทพพรหมยมยักษ์อะไรก็แต่ ก็ใช้ชีวิตนี้ในภพนั้นจนหมดอายุไข ร่างกายในภพใหม่ตายอีก ชีวะตมันก็ออกจากร่างอีกไปใช้ชีวิตใหม่อีกอย่างเงี้ย ดังนั้นชีวะตมันจะเป็นอมตะ ส่วนร่างกายไม่อมตะ เปลี่ยนไปเรื่อย ทฤษฎีอย่างนี้เชื่อกันมากว่า เจ็ดพัน ปีหนอง เชื่อมาตั้งแต่มันมีมนุษย์เดินหลังตรงนั่นแหละ ว่ามีสิ่งที่สิงอยู่ในนี้ ในนี้คนไทยเราเนี่ย เวลาจะสื่อในความหมายเดียวกันกับคำว่าชีวตมันอมตะเนี่ย คนไทยจะสื่อในความหมายเนี่ย กลับไม่ใช้คำว่าชีวตมัน คนไทยไพร่ไปใช้คำว่าวิญญาณ อมตะ สิงอยู่ในร่างนี้ กลายเป็นอย่างนั้นไป ทั้งที่วิญญาณในความหมายพุทธศาสนาไม่ได้มีความหมายอย่างนั้น วิญญาณแท้ๆในความหมายพุทธศาสนาคือ การรู้เมื่อมีอะไรผัสสะเป็น เป็นการรู้แบบ ผัสสะ receptor ประสาทสัมผัสเนี่ย ถ้า body cell ใดมีประสาทและประสาทนั้นยังไม่ตาย มีอะไรกระทบมันก็ต้องรู้ มีอะไรกระทบก็ต้องรู้ เนี่ยเวลามันกระทบเป็นขณะขณะเลย เวลารู้ก็รู้เป็นขณะขณะ แล้วประเด็นก็คือว่าขณะแล้วขณะเล่าตลอดวันแค่นั้นเอง งั้นจักขุวิญญาณก็เกิดดับตลอดวัน โสตวิญญาณก็เกิดดับตลอดวัน ฆานวิญญาณก็เกิดดับตลอดวัน เพราะว่าผัสสะมีมีเกิดเกิดดับดับตลอดวัน ไปถึงกายมโนธรรมลมก็มโนวิญญาณก็เกิดดับตลอดวัน ตราบใดมันมี receptor ประสาท แล้วประสาทนั้นไม่บอด ไม่เสีย เวลามีอารมณ์กระทบมันก็ต้องรู้ รู้ทุกขณะก็คือวิญญาณเกิดทุกขณะ วิญญาณจึงเกิดเกิดดับดับ นี่แหละความหมายที่พระองค์บัญญัติศัพท์วิญญาณใช้เรียกความรู้สึกสัมผัสนั่นเอง ไม่ได้แปลว่ามันมีตัวตนมีพูดผี วิญญาณแม่นาคพระโขนง วิญญาณรอห้า วิญญาณสมเด็จโตอะไร อันนี้พูดผิดไปเอง พยายามจะสื่อคำว่าชีวตมัน แต่ไปเอาวิญญาณไปใช้ แทนคำว่าชีวตมัน นี่ไปกันใหญ่ มันก็มันก็เลยทะเลถลายไกลไปจากกรอบความหมาย ของศัพท์ที่เป็นจริง ทีนี้ในศตวรรษที่สิบหก คือปี หนึ่งพันห้าร้อย กว่า ท่านผู้รจนา มิลินทปัญหา ใช้คำว่าเจตพูด ในความหมายเดียวกับ ชีวตมัน ในความหมายเดียวกับคำว่าวิญญาณที่คนไทยใช้ ที่คนไทยใช้มันไม่ถูก กับคำว่าวิญญาณที่พุทธองค์ทรงประสงค์ จะสื่อ เรื่องก็มีอยู่แค่นี้แหละ อ่ะทีนี้ถ้ามันเป็นเช่นนี้แล้วเราจะตอบยังไง ก็ต้องตอบแบบพระนาคเสนตอบเนี่ย ว่าเจตพูดไม่มีชีวตมันไม่มี ที่มีก็คือ วิญญาณประสาทสัมผัสเนี่ยมี ก็เลยท่านก็ว่าจักขุโสตฆานะชิวหา เนี่ยท่านก็ตอบแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่อย่าว่าแต่อินเดียโบราณ ชมพูทวีป สองสามพันปีที่แล้วแม้จนกระทั่งทุกวันเนี้ย เวลาเนี้ย ทั่วโลกเชื่อเรื่องชีวตมัน จะใช้ศัพท์อะไรก็แล้วแต่ฝรั่งจะเรียกอะไรแอฟริกาจะเรียกอะไรเขาก็เชื่อแม้แอฟริกาก็เชื่ออย่างเงี้ย ฝรั่งมังค่าก็เชื่ออย่างเงี้ยตะวันออกกลางก็เชื่ออย่างนี้ว่า จะมีวิญญาณซึ่งไทยเรียกว่าวิญญาณที่จริงคือชีวตมัน เวลากายตายลงแล้วจะชีวตมันจะไปหาพระเจ้า พระเจ้าก็จะตัดสิน เนี่ยให้ได้ความดีความชอบหรือตัดสินให้ไปอยู่กับซาตาน ในโลกของความเชื่อที่เป็นสากลค่ายใหญ่ๆนะ ค่ายใหญ่ๆอย่างค่ายคริสตศาสนาค่ายพุทธศาสนาค่าย ฮินดู หรือว่า ขอโทษฮินดูนั้นพหุเทวะอันนี้เอกเทวะหรือว่ามุสลิมนะ เขาก็เชื่อเหมือนกันหมดว่า มี ชีวิตหลังความตายแค่สองภูมิ คือภูมิที่จะอยู่กับพระเจ้ากับภูมิที่อยู่กับซาตาน เขาไม่มีสวรรค์หกชั้นเจ็ดชั้นอะไรอย่างเราหรอกไม่แบ่งเกรดความละเอียดทางชีวภาพ ที่มีอานุภาพมีอาหารที่อยู่อาศัยต่างลำดับไปอย่างละเอียดนั้นท่าน เขาว่ามีแค่สองแหละ คือสวรรค์ที่จะอยู่กับพระเจ้ากอดไปเลยแล้วก็ลงนรกไปเลยอยู่กับซาตานไปเลยมีแค่สองอย่าง งั้นพอตายลงปุ๊บไอ้ชีวตมันก็จะไป ให้พระเจ้าตัดสินในวันพิพากษา วันพิพากษาก็จะมาถึง หลังความตายปุ๊บต้องพิพากษาก่อน จะให้ไปอยู่กับซาตานหรือว่าจะได้พระองค์จะรับไปอยู่ด้วยก็มีอยู่แค่นี้ แม้อย่างนั้นก็ยังตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่าชีวตมันจะไปอยู่กับพระองค์ จะได้ชีวิตนิรันดร์ในดินแดนนิรันดร์ ยังก็มีความเชื่ออยู่ว่า ชีวตมันไม่รู้จักตายเพราะว่าจะไปอยู่กับพระองค์แล้วจะได้ชีวิตนิรันดร์ในดินแดนนิรันดร์ ในดินแดนนี้มีแต่ความสุขทุกข์ไม่มี มนุษย์ยังปรารถนาภพไม่ต้องการจะสูญสลายอุ้ยถ้าไม่เกิดใหม่ชีวิตวิญญาณดับสูญเขากลัวกันเหลือเกิน ไอ้ของเราเดี๋ยวไม่ดับสูญได้ยิ่งดี ไม่ต้องมีวิญญาณมารับรู้อะไรกัน แต่ว่าทางข้างนอกอะโลกภายนอกเขากลัว ไอ้ชีวิตไม่มาเกิดใหม่นี่กลัวมากของเราดีอยากไม่เกิด เนี่ย แต่ว่าแม้ไม่เกิดใหม่ แต่ก็อยู่ในดินแดนนิรันดร์ ชีวิตนิรันดร์มีแต่ความสุข ส่วนไปอยู่กับซาตานก็เป็นชีวิตนิรันดร์ที่ทรมานนิรันดร์เนี่ย จะถูกตัดสินวันพิพากษาจะมา มาทำดีทำชั่วเขาเชื่อไหมเชื่อ แต่ดีชั่วเราทำแล้วนะ ตัวกรรมจะไม่มี สิทธิ์ในการส่ง โดยกรรมนั้นส่งผล แม้ดีชั่วมีส่วนสำคัญแต่ ดีชั่วที่เราทำแล้วต้องไปผ่านการพิพากษาก่อน ไม่ใช่ว่ากรรมชั่วก็ส่งผลให้ตรงๆ กรรมดีก็ส่งผลให้ตรงๆไม่ได้ จะต้องไปผ่านการพิพากษา ตัดสินให้ได้รับความดี ตัดสินให้ได้รับความชั่ว ที่เป็นผลชั่ว เพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องทำดีเพราะอะไรเดี๋ยวพระองค์ตัดสินไม่ดีนะ ยังคงต้องอย่าทำชั่วเดี๋ยวพระองค์ตัดสินให้ไปอยู่กับซาตานนะอะไร จะประมาณนี้แหละ อ้าวมาดูกันต่อ เจตพูด คือชีวัตมันประมาณนี้นะ พระเจ้ามิลินก็ตอบถามว่าดูก่อนพระนาคเสน ก็วิญญาณนะครับ คำว่าวิญญาณมีสองอย่างคือ ปฏิสนธิวิญญาณหนึ่ง นะครับ อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าวิถีวิญญาณ วิถีวิญญาณคือปวัตติวิญญาณพวกนี้ก็ได้ เพราะว่าปวัตติวิญญาณทุกดวงมันต้อง ไม่ไม่ทุกดวงอ่ะแต่ว่ามันมีกระบวนการที่ปวัตติวิญญาณจะต้องเข้าวิถีมันมีปัญจทวารวิถีกับมโนทวารวิถีนะ ก็เลยคำว่าวิถีเนี่ยย่อมเกิดในช่วงปวัตติหลังจากเกิดแล้วเท่านั้น อย่างเวลานี้เราฟังฟังอยู่ตอนนี้ มันเข้าปัญจทวารวิถีเขาเรียกว่าโสตทวารวิถี เสียงเข้าไปที่หูก็โสตทวารวิถีก็สิบเจ็ดดวงใช่ไหม เนี่ยภวังค์ภวังค์ภวังค์ ปัญจทวาราวัชนะ จากนั้นก็โสตวิญญาณ สัมปติฉันนะสันติรณะโวทัพนะชวนะเจ็ดดวงแล้วไปออกสทารมณะสิบเจ็ดดวงโสตวิญญาณวิถีปัญจวิญญาณวิถีเกิดจากนั้นก็รายงานสู่ไปต่อมโนทวารวิถี ซึ่งคำว่าวิถีเหล่านี้ย่อมเป็นไปในปวัติการไม่เป็นไปในปฏิสนธิการ เอามาดูกันต่อ เนี่ยคือวิญญาณในปัญหานี้แหละ ปัญญา ที่เขาถามเนี่ยหมายถึงปัญญาวิถีหรือว่าปวัติ ได้แก่วิญญาณอันเกิดตามทางทวารหก คือตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งมีชื่อเรียกว่าจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณนะชิวหาวิญญาณกายวิญญาณก็แล้วแต่ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะถาม พระนาคเสนทูลตอบว่าขอถวายพระพรมีลักษณะรู้ ที่จริงผมไม่อยากใช้คำว่ารู้แจ้งนะ ไอ้แจ้งไม่ต้องใส่ก็ได้หรอก วิญญาณก็แปลว่ารู้ก็พอมีลักษณะรู้ รู้อะไรบ้างรู้สีรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้ธรรมอารมณ์ พอไปใส่คำว่าแจ้งมันเหมือนเราตรัสรู้ คำว่าแจ้งบางทีมันก็สื่อว่าได้ตรัสรู้นะ งั้นถ้าถามว่าวิญญาณมีลักษณะอย่างไรตอบวิญญาณมีลักษณะรู้อารมณ์แค่นั้นแหละ แต่ไปใส่คำว่าแจ้งมันเหมือนกับว่าเราตรัสรู้เนี่ย เธอจงเปรียบให้ฟัง ท่านก็ตอบว่าเหมือนคนที่ยืนเหมือนคนยืนอยู่ที่ถนนสี่แยกใครเดินไปนะมาจากถนนแยกไหน มาจากถนนแยกไหนเนี่ย ก็ย่อมรู้ย่อมเห็น ทั่วทุกคนนี้ฉันใดแม้วิญญาณก็ฉันนั้นคือเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเป็นต้นก็ย่อมรู้แจ้งทันทีว่านั่นรูปนั่นเสียงนั่นกลิ่นนั่นรสอะไรก็แล้ว เออเธอว่านี้ชอบแล้ว เนี่ยจบเลยง่ายๆอย่างนี้เลย คือท่านจะไม่แตก ประเด็นเยอะ ท่านก็กระชับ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 อย่างเงี้ย เอามาดูกันต่อไปนะครับ พระเจ้ามิลินตรัสถามว่าดูก่อนพระนาคเสน วิญญาณห้าเบื้องต้น อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดในที่ใด มโนวิญญาณก็เกิดขึ้นในที่นั้นกระนั้นหรือ พระนาคเสนทูลตอบว่าขอถวายพระพร ย่อมเกิดขึ้นเช่นนั้นแล ไหนเกิดก่อนหลังเล่าเธอ วิญญาณห้าเบื้องต้นเกิดก่อนมโนวิญญาณเกิดทีหลังก็แน่แล้วเนาะ พอรับรู้และรายงานไปยังมโนทวารท่านทั้งหลายเรื่องแบบนี้นะ ทำให้เกิดความมั่นใจมากเลย ว่าไทยวัตถุอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ผ่าอนาโตมีดู พวกใยประสาท สารสื่อประสาทต่างๆ จากตาใยประสาทมันไปที่นี่ จากจมูกใยประสาทมันต่อไปที่นี่ จากลิ้นใยประสาทมันต่อไปที่นี่ทุกอันเลย ทุกสายเรียกว่าถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมเนี่ย ถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมใยประสาททั้งปวงมุ่งสู่สมองหมด แม้แต่กายประสาทก็มุ่งสู่ มันจะมีไอ้ชุมสายโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ถ้าเป็นกายประสาทนะ ชุมสายโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ไปทั่วสารพางกาย ถ้าไปดูที่ศิริราชเขาจะใส่ตู้กระจกไว้ ในระบบประสาท เราไปดูคล้ายๆเหมือนรากไทรอะ ยุบยับ เป็นเส้นใยตั้งแต่ปลายเท้า ไปจนถึง สมองมันจะรายงานถนนทุกสายไปที่นี่ มันไม่ได้ว่า ตาแล้วมีใยประสาทต่อไปที่นี่ จมูกแล้วมีใยประสาทต่อไปที่นี่ ลิ้นแล้วมีใยประสาทต่อไปที่ท่านหาไม่เจอเพราะมันไม่มี แต่ถ้าเส้นเลือดมีเส้นเลือดทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมที่นี่ ประสาททุกสายมุ่งสู่กรุงโรมที่นี่ มันทำงานอย่างนี้นะ เป็นวิถีของมัน อ้าวจริงๆ ท่านไปผ่าอนาโตมีดูได้ ถามว่าเส้นเลือดทุกสายทำไมมุ่งสู่ที่นี่ก็ที่นี่มันเป็นที่ปั๊มฟอก ปั๊มโลหิตไป แล้วก็ไปที่ปอดส่งไปที่ปอดฟอกนะ กลับเวียนมาที่หัวใจก็ฉีดขึ้นไปที่สมองฉีดไปทั่วร่างกาย เนี่ย เขาทำงานเพราะว่า เป็นทิศทางต่อสายสัมพันธ์ เนี่ยใช่ไหม เหมือนบอกว่าเอาจะไปสะพานพระรามแปด สะพานพระรามแปด มันก็จะมีถนนหลายสายที่มุ่งตรงไปพระรามแปด สายตัดสายต่อสายเชื่อมสายขวางสายตรง มันจะมุ่งไปพระรามแปด แล้วบอกว่ามาบางนาบางนามันมีสายตัดสายต่อสายเชื่อมที่มุ่งตรงไปบางนา ชุมสายชุมของมันอ่ะ เพราะฉะนั้นประสาททั้งหลายชุมมันอยู่นี่ โลหิตทั้งหลายชุมมันอยู่นี่เพราะมันต้องปั๊มไปเลี้ยง เนี่ย ท่านไปผ่าดูได้ ประสาทลิ้นโยงใยถึงนี่ประสาทหูโยงใยถึงนี่ตาโยงใยถึงนี่ทั้งนั้นเลยนะ ต้องไปดูภาพที่เขาทำ เพราะฉะนั้นมันก็มีหลักอยู่ว่าเมื่อปัญจประสาทรับรู้อารมณ์แล้วย่อมรายงานไปยังมโนทวารเสมอนี่เป็นนิยาม มโนทวารก็ยังอยู่ตรงนี้ นี่ถ้าหทัยวัตถุมีปัญหาเช่นที่ผมเคยพูดว่าผู้ชายตาบอดแต่ความจริงตาใสตาสวย แต่สมองมีเนื้องอก กดทับแอเรียพื้นที่ เนื้องอกกดทับแอเรียพื้นที่ที่จะรับรู้ทางตา ทั้งที่โครงสร้างประสาทตาดีทุกอย่างดีกว่าเราอีก ใสแจ๋วเลย ตาสวยตาโตด้วย แต่เห็นไม่ได้เพราะว่ามันรายงานไปยังมโนทวารไม่ได้เนื่องจากหทัยวัตถุส่วนนี้มันเสียไป หรือที่เคยพูดว่าผู้หญิงที่มัน อยู่ปัตตานีแล้วก็ถูกเขาแย่งกระเป๋าตังค์ เธอไม่ให้สู้สู้จนก็ทุบทุบก็สลบ ไปตื่นโรงพยาบาล รักษาตามอาการแล้วส่งกลับบ้าน กลับบ้านมานับแต่นั้นจมูกไม่รู้กลิ่นอีก ไม่ได้กลิ่นอีกก็ไปหาหมอ ว่าจมูกเป็นอะไรไม่รู้กลิ่น แทนที่หมอจะตรวจจมูกไม่ไปสแกนสมอง พบว่าแอเรียพื้นที่ที่จะรับรู้กลิ่นมัน ถูกทำร้ายกระแทกกระทัน จนมันเสียหายไม่อาจจะรับรู้กลิ่น นี่ เนี่ย เนี่ยนะครับ เอามาดูต่อไป ท่าน มิลินก็จึงได้ถามต่อไปว่าวิญญาณห้าวิญญาณห้านั้นสั่งมโนวิญญาณไว้หรือ ว่าให้ตามไปเกิดด้วย หาไม่ได้ขอถวายพระพร ก็เมื่อไม่เป็นอย่างนั้น นะครับ ไฉน จึงเป็นเช่นนั้นเล่าเธออาโอ โอ้โหภาษาเนาะ ก็เมื่อไม่เป็นอย่างนั้นไฉนจึงเป็นเช่นนั้นเล่าเธอ อ้าวท่านคงรู้นะ ขอถวายพระพรเพราะมโนวิญญาณเป็นดุจที่รุ่ม เธอว่าเป็นดุจที่ลุ่มนั้นเป็นอย่างไร ขอถวายพระพรฝนตกน้ำจะไหลไปทางไหน ที่ลุ่มอยู่ทางไหนน้ำก็ไหลไปทางนั้นอ่ะ ที่ลุ่มอยู่ทางไหนน้ำก็ไหลไปทางไหนเอา น่าจะที่ลุ่มอยู่ที่ไหนน้ำก็ไหลไปทางนั้น ฝนตกครั้งที่สองอีกน้ำจะไหลไปทางไหน น้ำคราวก่อนไหลไปทางไหน คราวหลังก็ไหลไปทางนั้นแหละ ต่อ ขอถวายพระพร น้ำคราวก่อน สั่งน้ำคราวหลังไว้หรือ ว่าให้ไหลตาม ไป หรือว่าน้ำคราวหลังนัดไว้กับน้ำคราวก่อนว่า จะไหลไปตาม หาไม่ได้ การที่น้ำทั้งสองคราวนั้นไหลไปรวมกันก็เพราะทางนั้นมันเป็นที่ลุ่ม อวิญญาณห้าเบื้องต้นก็เป็นเช่นเดียวกับน้ำนั่นแหละ คือเกิดขึ้นแล้วไหลไปหามโนวิญญาณ ขอถวายพระพร การที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ามโนวิญญาณมีหน้าที่รับรู้ รับพิจารณาอารมณ์ นะครับที่วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายน้อมเหนี่ยวเข้าไว้เพื่อกระทำความรู้แจ้งอีกชั้นหนึ่ง เออชอบแล้วเนี่ยจบหมดเวลาวันนี้ มาดูว่าหน้าที่เท่าไหร่ ร้อย
ต้องจม แล้วลองดูว่าที่เคยที่พลาดกับอคติในใจ ต้องยอมรับความจริง ข้อดีในทุกสิ่ง แล้วมองทุกอย่างไม่หลงไม่ประมาททุกสิ่ง ย่อม เปลี่ยนไปความรักให้กันในวันนี้ความรู้สึกดีๆและกำลัง